เพื่อมาเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
มันมันมีเมียอยู่แต่ว่าที่เมือง อืมก็ว่าอยู่เมือง นั่นแหละ มันบ่บ่เข้าบ้านมันบ่อยู่บ้านหรอกแม่อยู่คนเดียว พอมันเสียมันหมด แม่อยู่คนเดียว แม่ก็จะตามถามหาสองรอบสามรอบบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว รถอยู่เลยรถอยู่มาไปไหนดอกแต่คนแต่คนบ่อยู่จักไปไหนวะ มีร้อยเออติดต่อก็ได้
รถมันพังได้มึง
รถจะไม่ซ่อมจาก
เท่าไหร่นะ ล่างกับ เนี่ยสาม ที่เหลือกับ ดังมาสิ
วาเทมิ สวากขาโตภะคะวะ
สรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทาน
วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินา
วะอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูอิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
นายรณชัยพิ นายนิ